1 ดอลนี่ถูกกว่าเปิดกล่องใน CS อีกนะเนี่ย แต่ของแม่งขี้พอๆกันเลยว่ะก็คือเปิดใน CS อะคืออย่างน้อย3 ดอลนะครับ โอ้ยปืนนี้ผมแทบจะไม่ได้ใช้เลย แต่ก็ได้อยู่นะ 2.66 ดอล SSG ใช่ไหมไม่เอาเอ้ย สวย ราคาน้อยแต่ผมเอาครับ skin นี้ ผมเล่นปืน Dual Beretta บ่อยอยู่ โอ้ยขี้เลยเนี่ยไม่เอาไม่เอา เปิดเป็น Gold Spot แล้วกัน ไป โอ้ยมีดอ้าวเชี่ยได้6 ดอลเหรอฮะ6 ดอล ชิบหายละเหลือ455 458โอ้ยฟาร์มาส เฮียฟาร์มาสไอ้ตอนเจ็บเจ็บกล่องนี้กูเจ็บกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกล่องเจ็บ250กล่องนี้ก็ เชี่ยกล่องโคตรแพงเลย มีอะไรบ้างวะ ทำไมมันแพงจังวะ อุ้ย จะไป มีดสลอเตอร์มีดไอ้เชี่ยยุด Wi-Fi 113 ดอล มีอัปเกรดด้วยวะ มันมีอัปเกรดด้วยวะ เอาไงดีวะ ยัง ไว้ก่อนไว้ก่อน เหลือ145ครับกล่องนี้กูไม่เอาละ Gold Spot มันมีกล่องมีดล้วนไหมคืออยากได้มีดกับถุงมือสวยๆอ่ะ มีดล้วนปะ ไม่ใช่มีดล้วนครับมีโอกาสได้มีดอยู่แต่แบบโอกาสน้อยมาก โอกาสน้อยมากครับ ต้องได้สักกล่องอะ ฮัลโหล โอ้ยไอ้เหี้ย เบลอัพที่สัตว์ได้ของโคตรขี้เลย ตายกูตายตาย เออได้อยู่ คือผมไม่อยากจะอัพเกิน3รอบนะ2รอบคือแม่งตันอะ Smoke out ไอ้เหี้ยโคตรอยากได้โคตรอยากได้เนี้ย เชี่ยแม่ง เฮ้ย ไงดีวะ มา ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยได้ Smoke อัปเกรด check roll check roll คืออะไรวะ อ๋อ คือ proof apply proof apply fair อ๋อ คือใช้ระบบนี้ก็คือว่าทุกการ gen อ่ะมันเป็นการ gen ที่ random จริง ๆ นะครับ ก็สามารถเช็คจากไอ้ตรงตัวกลางตัวนี้ได้อีกทีนะครับ เพื่อการตรวจสอบว่ามันเป็นการ generate ที่ random จริง ๆ นะครับ โอเคก็ถือว่าเอาไว้ใจได้ อันนี้แม่งคือสิ่งแรกที่ผมควรเช็ค ผมไปเล่นเว็บไหนผมแม่งควรเช็คไอ้เฮี้ยนี่ก่อน ไม่ใช่แบบเอ้ยคนอื่นเล่นแม่งไปเล่นตามแล้วแม่งไม่มีตัวนี้คือชิบหายเลยนะ อันนี้คือค่อนข้างสำคัญอยู่นะ โอเค ถอนเลยแล้วกันครับ collect อะไรอ่ะ มันมีเวลาให้ด้วย เอ้าไอ้เชี่ย skin ไม่มีเชี่ยกูอยากได้อะ ผมอยากได้อะ skin ไม่มีครับ มี skin changer ให้ผมเปลี่ยนเป็น skin อะไรเนี่ยฮะกูอัพมาขี้แทบหลุดตูดไอ้สัตว์ skin ไม่มี ผมรอแล้วกันนะ ผมรอ คือผมจะแลกเป็น skin อื่นก็ได้นะ แต่ว่าแบบไม่เอาอ่ะ คือแม่งอยากได้อะ skin อันนี้คือแม่งเข้ากับเซตที่ผมมีอยู่อ่ะ คือผมใช้เซต Print Stream อยู่นะครับ คือไว้ก่อนแล้วกัน งั้นเดี๋ยวผมรอแล้วกันนะครับ แล้วก็มันถอนได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมอัดคลิปอีกทีว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันถอนได้แหละ พี่แป๊ะแม่งทำไปหลายคลิปเลย คนอื่นผมก็เห็นพวกฝรั่งเล่นกัน โอเคสำหรับใครที่อยากจะมา support channel นะครับ ก็ทำการกดไปที่ตรงนี้ไปที่ use code แล้วก็ทำการใส่โค้ด S7D เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือว่าการเติมครั้งแรกเนี่ย ก็จะได้รับโบนัส 10%นะครับสำหรับใครที่เป็นสายนี้อยู่แล้วนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นไม่เคยลอง แล้วก็อยากจะเล่นเพื่อแบบเอากำไรอันนี้อย่าครับ อย่าเลยแนะนำว่าอย่า
Long coming, long coming, enemy long coming.
What the fuck? My fucking ping, бля, я ебал этот пинг, сука, конченый.
ไอ้สองตัวเหรอ มานี่มา Flashbang.
Yellow, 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 you love me? What the fuck? You love me?
I hate Russian.
No, I'm not Russian, bro.
Really?
I'm Kazakh.
Yeah.
It sounds like сука, блядь!